ในช่วงที่จังหวะเรามาถึงนะคะ ก็มีเครื่องบินโดยสารอยู่ลำหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้เครื่องบินก็กำลังจะขึ้นพอดีค่ะ เดี๋ยวรอดูตอนเครื่องบินกำลังจะขึ้นกันดีกว่าค่ะ
มันจะขึ้นแล้วนะนี่มันมาแล้วนะ เอาให้ดีนะ อืม อืม โน่นเลย เห็นไหม
ออกจากท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีนะคะ เราก็จะไปที่ตลาดฝั่งมูลค่ะ ไปซื้ออาหารรับประทานกันนะคะ และก็ไปชมฝั่งมูลด้วยค่ะ
โอ้ โอ้ ละนอ โอ้โอ้ โอ้ละเด้อ แม่มูล เออ จากเทือกเขาไกลไหลมาบ่มีเสื่อมสูญโอ้โอ้ลำน้ำแม่มูลไหลเลี้ยงสองฝั่งดังสายเลือดแม่ ไหลเรื่อยไหลลงไหลสู่แม่โขงประสานกระแส เหมือนดังหัวใจฮักแน่ของสาวและหนุ่มรุ่มร้อนผูกพัน โอ้แม่มูลเอ๋ยบ่เคยเสื่อมสิ้นมนต์ขลังสร้างทั้งความฮักความหวังนาริมสองฝั่งแม่มาเนิ่นนาน ไหลเลี้ยงนาไร
คุณผู้ชมคะ ขณะนี้ดิฉันยืนอยู่ที่ตลาดฝั่งมูลนะคะ ซึ่งด้านหลังของดิฉันนะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำมูลค่ะ แล้วก็มีสะพานนะคะที่เชื่อมระหว่างฝั่งเมืองอุบลนะคะ ไปยังอำเภอวารินชำราบนะคะ ซึ่งเป็นทัศนียภาพที่สวยงามจริงๆค่ะ
สาวและหนุ่ม ลุ่มน้ำมูลมาเพิ่มพูนฮักรวมกันไว้ ฮักกันเด้อ
ตลาดฝั่งมูลเป็นตลาดเช้านะคะ จะมีพ่อค้าแม่ค้านำสินค้ามาจากหลายๆที่มาขายที่นี่ ทั้งขายปลีกขายส่งค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ พวกเรามาถึงตลาดสายมากแล้ว พ่อค้าแม่ค้าก็กลับกันเกือบจะหมดแล้วล่ะค่ะ แต่ก็มีพ่อค้าแม่ค้าที่ยังขายประจำอยู่ที่นี่นะคะ แต่ก็มีอยู่ไม่กี่เจ้าเองค่ะ
หากันไว้เธอเกิดลูกหลานแม่มูลสุขสันต์คล้องใจสัมพันธ์ไว้มั่นหากันที่ริมแม่มูล
ออกจากตลาดฝั่งมูลนะคะ เราก็ข้ามสะพานไปยังฝั่งอำเภอวารินชำราบค่ะ เพื่อที่จะไปเที่ยวที่สถานีรถไฟอุบลราชธานีค่ะ
อยู่ริมฝั่งทางแม่มูลเอื่อยไหล เหมือนสายเลือดแห่งอีสาน
โอบลู หลานอยู่นานนมอุดมสมบูรณ์ เลี้ยวมองสองฝั่งดุจมนต์คลังฝังใจจดจำ
สาวเจ้างามคำทำสวนผักอยู่ริมฝั่งมูล เฝ้ามองนวลน้อง เนื้อทองดังดอกคู โอ้แม่คุณช่างขยันรดผักทำสวน อรุณยามเช้า หนุ่มสาวว่างงานจากนา พี่หาปลา
น้องปลูกถั่วแตงแบ่งปันพันส่วน
ทำมาหากินทรัพย์ในดินถิ่นเราทั้งมวล มีแม่สาวแก้มนวลได้รวมแรงช่วยกันทำนา เสียงพิณเสียงแคนขับกล่อมแดนอีสานบ้านเฮา ท้องถิ่นลำเนา เฮาสัมพันธ์มันสองฝั่งทาง